ค่าโพแทสเซียมสูงจะส่งผลต่อผู้ป่วยโรคไตยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ เวลาทานอาหารบางประเภทที่มีโพแทสเซียมสูงครับ ที่มักจะอยู่ในกลุ่มผลไม้และผักนะครับ เมื่อมีค่าสูงเกินไปในระยะเวลานานนะครับ จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ครับ เหนื่อยหอบ อ่อนเพลีย ใจสั่น เกิดตะคริว มีอาการคลื่นไส้อาเจียน และอาจเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง และมีผลการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเป็นมากๆก็คือทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ครับ และนี่คือข้อเสียของการที่มีค่าโพแทสเซียมสูงเกินระยะเวลานานครับ ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตควรจะต้องมีการควบคุมอาหารนะครับ ไม่ให้โพแทสเซียมสูงเกินไป และค่าเหล่านี้นะครับสามารถตรวจได้จากการวัดผลเลือดนะครับ ดังนั้นทุกครั้งนะครับที่ท่านไปโรงพยาบาลตรวจผลเลือดตามหมอนัดนะครับ ควรจะต้องมีการเก็บค่าผลเลือดและดูนะครับในแต่ละเดือนว่าเราอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับ อย่าเกรงใจนะครับทางโรงพยาบาลหรือพยาบาลคุณพยาบาลนะครับ สามารถขอค่าเหล่านี้มาถ่ายรูปเก็บไว้และนำมาปรึกษากับที่ปรึกษาก็ได้นะครับ หรือท่านอาจจะเก็บไว้เอาไว้เปรียบเทียบในแต่ละเดือนได้ครับหวังว่าทุกท่านคงจะดูแลค่าโพแทสเซียมกันได้ต่อไปนี้ครับสำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับเมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ